กรีดร้องกรีดร้อง ร้านชาน่ากินมากเลย แวะดีไหมเนี่ย ไปถึงโรงแรมกี่โมงก่อน ของกินเยอะมากเลย ออสแมนตัส อาจจะต้องลองสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันดูดีมากเลยอะ เป็นสถานีรถไฟที่ของกินเพียบมากๆอะ เราคิดว่าเราจะต้องลองซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันดูดีมากเลยอะ ดูสิ เราจะกินอะไรดีเนี่ย Come by tea เฮ้เดี๋ยวเราจะไปกินแถวโรงแรมดีนะ เอาของไปเก็บก่อนแล้วกันนะคะ
Number 120.
เอ๊ะหรือว่าจะกินเลยดี มันดูดีมากเลยอะ ลองละกันออสเมนตัส ดูนะคะ ความ professional ประมาณว่าซื้อบัตร Octopus มาเหลือ 80 เติมใช้มาใช้นั่งรถจากสนามบินมาถึง สิ่งยี่65มาซื้อชาอีกหนึ่งแก้วหมดไปอีก40เหรียญค่ะท่านผู้ชม แพง ต้องไปหาที่เติมเงินแล้วนะคะ รอเรียกนะคะควันขึ้นเลยดูสิ ควันขึ้นเลย ดูดีมาก มันสู้เฮทีได้เปล่า ดูสิ ได้แล้วนะคะทุกคนดูสิมันดูดีมากเลย41เหรียญแม่เจ้าลืมดูราคา สั่งแบบมหาเศรษฐี ขอกินก่อนนะ อร่อยโหด อร่อยมาก ต้องมาร้านนี้คำบายที อร่อยมากค่ะ หาทางไปต่อก่อนนะ ถึงแล้วนะคะ สถานีที่เราจะต้องการลงก็คือ TsimShaTsui อีสนะคะ ข้อมูลทางออกมันบอกว่าโรงแรม Sheraton Hongkong มันอยู่ ทางออก K เราต้องไปออกทางออก K นะคะ ส่วน อุ้ยถนนช้อปปิ้งเต็มเลย แต่ เราไปเช็คอินก่อนดีกว่าเนาะ ทางออก K นะคะ let's go แล้วก็ทางเดินใต้ดินนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะคะ เพราะว่า มันมีสถานีที่ทำให้เราต้องแวะเสียเงินเรื่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเค้กที่มันดูโคตรจะน่ากินเลยอะเนี่ยดูสิ โหดู น่ากินมาก ไม่ต้องกลัวเหงา ไม่ต้องกลัวไม่ได้ใช้ตังค์นะ อย่างน้อย ร้านชาร้านนั้นก็โหค่าชาเนี่ยเกือบเกือบเท่ากับค่ารถค่าโดยสารจากสนามบินเข้าเมืองอะค่าชา 41 ค่ารถ 65 นี่ฉันหลวมตัวซื้อไปได้ไง แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ เราจะไป ทางออกเคนะคะ เพราะว่าเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน แล้วก็ระหว่างทางมันก็จะมีสถานีเอาไว้ให้เราเติมเงินในบัตร Octopus เรื่อยๆเลย แล้วร้านพวกนี้นะเขารับบัตร Octopus ทั้งหมดเลย ก็ เฮ้ย สนุกสนานค่ะ ไม่รู้ปิดกี่โมงนะคะ แต่ว่าใต้ดินเนี่ยก็คล้ายๆอารมณ์เหมือนญี่ปุ่นอะ ญี่ปุ่นกับจีนผสมกันอะนะคะ ใต้ดินนะ มาได้เลยช้อปปิ้งได้เลยเดินเล่นสนุกสนุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโผล่ ขึ้นไปที่ จริงๆ ใต้ดินเนี้ยมันสามารถเชื่อมไปทาง K11 Musea ด้วยนะ ที่เป็นห้างในฮ่องกงอะที่ช่วงนี้มันจะ ดังมากเลยในหมู่วัยรุ่นนะคะ นี่ไงออกมาเขาบอกว่าเชอราตันอยู่ที่นี่เรา วันนี้เราจะพักที่เชอราตันนะคะเดี๋ยวจะไปดูห้องกัน ทางไหนก็ไม่รู้ ขอเช็คดูก่อนนะคะ อุ๊ยทุกคน ความเชอราตันคืออยู่หน้าสถานีอีส TsimShaTsui เลยนะคะ นี่ออกมาปุ๊บ มองไปข้างบน สีเขียว หันไปทางซ้ายนั่นคือเชอราตันโรงแรมที่เราพักคืนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันก่อนนะคะ แล้วเข้าทางนี้ โรงแรมอยู่นี่นะคะ โอ้ทำเลดีมาก แล้วก็ห้างน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ถึงแล้วนะคะ โรงแรมเชอราตันนะคะ จะเข้ามาในมุมนิดนึงนะคะ ต้องเดินเข้ามา นี่ล็อบบี้โรงแรม เราจะไปเช็คอินกันก่อน เช็คอินตรงไหนนะ อันนี้น่าจะเป็น concierge นะคะเราไปหาจุดเช็คอิน จริงๆเข้าด้านหน้าก็ได้ แต่ว่าเราเข้าด้านที่มันมีรถมาจอด เพราะว่าเราอ้อมมาจากด้านที่เป็น อ๋อ hotel lobby อยู่ชั้นบนนะคะ เมื่อกี้ concierge แล้วก็น่าจะเป็นจุดขึ้นรถ นี่นะคะ hotel lobby เราขึ้นบันไดมาอีก เมื่อกี้ออกมาจากสถานีอีส TsimShaTsui นะคะ เดินเข้ามา จะเลี้ยวออกจากสถานีจะเลี้ยวซ้ายก็ได้จะเลี้ยวขวาก็ได้มันอ้อมมาได้ บรรจบกับที่จอดเหมือนกับพวกจอดรถ Grab หรือ Uber รับส่งแท็กซี่อะรับส่งผู้โดยสารมาจากที่อื่นนะคะมาลง แต่ถ้าเกิดว่าเข้าด้านหน้าก็จะน่าจะเห็นง่ายกว่านะ แล้วก็ล็อบบี้เช็คอินต้องเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินแล้วก็เราจะไปดูห้องกัน มีร้านเค้กด้วย นี่ถึงแล้ว เชอราตันนะคะ ฟังดูชื่อก็ขนลุกเลย นี่ ห้องที่จองมาก็มีอาหารเช้าด้วยนะคะ เป็นห้องสวีท เดี๋ยวเราเข้าคิวเช็คอินกันตรงนี้เลย เช็คอินหลังบ่าย 3ซึ่งตอนนี้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมาเช็คอินห้อง 752 นะคะ เป็นห้องที่เชอราตันเรียกว่าห้องสวีทนะคะ ห้องสวีทก็คือพื้นที่ใช้สอยมัน 50 กว่าตารางเมตรเนาะ นี่เปิดเข้ามาอันแรกส่วนแรกเราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมไม่ใช่ห้องอาบน้ำเนาะ นี่ห้องอ่างล้างมือ แล้วก็มีสกินแคร์ที่เป็นสบู่ล้างมือนะคะ อันนี้เอาไว้เข้าห้องน้ำอย่างเดียว แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกชั้นเก็บของทำมือนิ่งๆนะคะทำมือนิ่งๆหน่อยนะคะ โอเค นี่ไง ชั้นเก็บของเยอะมากเลย แล้วก็มีมินิบาร์ตรงนี้
ถ่ายรูปไปให้แกดูหน่อยแกจะได้โอเค
มี
แต่ไม่ไปเก็บของ
อุ๊ย เปิดยังไง โอ้ นี่ไง ตู้เย็นเป็นตู้เปล่า แล้วก็มีน้ำที่เป็นน้ำกระป๋องนะคะ สี่กระป๋องกินได้เลย แล้วเขาจะมาเติมให้เรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ living area นะคะ อุ้ยดูสิเรามี guest มา living area
เดี๋ยวไปหาแกก่อน
มือนิ่งๆนะ มือนิ่งๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทีวีจอใหญ่มากเลย คิดว่าน่าจะเป็นสมาร์ททีวีลองเปิดดูดีไหม
ลงไปไม่ต้องใช้การ์ดใช่ไหม
แล้วก็จะเป็นโต๊ะ ไม่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ
แค่เข้าห้อง นะแค่เข้าบ้านก็มี
โต๊ะไม้อย่างดีเลย มีที่วางคีย์บอร์ดด้วย
ชั้นหก
นี่ แล้วก็มี นี่นะคะ ถอยออกไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ถอยไปนิดนึง โอเค นี่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอที่สุดก็คือมันคือวิว มันคือวิวอะไร ดูซิ ส่องออกไปข้างนอกนะคะ เราจะเจอกับช็อปหลุยส์วิตตองถัดจากชาแนลไปเลย ดูซิ มันอยู่อีส TsimShaTsui นะคะ เนี่ย อยู่แบบ location ดีมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นห้าง K11 Musea แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ
ถือกล้องนิ่งๆนะคะ
เดี๋ยวนะ ห้องนอน ในห้องนอนก็จะมีนี่เป็น bathrobe เป็น accessory อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ห่างๆนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกล้องเลนส์กว้างเห็นในนั้นใช่ไหม โอเค มีล็อก มีลิ้นชัก แล้วก็มีเตียง king size ที่ตกแต่งแบบสไตล์เขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในยุค colonial เลย เรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นแบบประดับด้วยอาคาร เป็นตึกสูงเนาะ เป็น iconic ของฮ่องกงอยู่แล้ว แล้วก็มีลำโพงด้วยนะคะ และมีไฟ master ตรงนี้ด้วยนะ แล้วเขาก็โปรโมทเรื่อง sustainability ด้วยนะคะ ว่าเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้นะ ถ้าคุณไม่ต้องการเปลี่ยนก็บอกได้ แล้วก็ใช้ให้ประหยัดประหยัดนะ เพราะทรัพยากรมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด แล้วเข้ามาในห้องน้ำสวยมากเลยนะคะ ห้องน้ำสวยมากจริงๆ เชอราตันอะมีอ่างแบบ double ด้วยแบบอ่างล้างแปรงฟันพร้อมกันได้สองคนเนาะ ข้างล่างก็มีเครื่องชั่งน้ำหนัก มีไดร์เป่าผม ดูสิ แล้วก็ ในส่วนของห้องน้ำกับห้องส้วมมันก็แยกกัน อันนี้เป็นห้องน้ำมันเปิดประตูเหมือนมุ้งเลยนะ เนี่ย เข้าไปดูซิแล้วก็accessory ของมันมันใช้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ มีทั้งแบบ rain shower แล้วก็มีทั้งแบบอ่างด้วย นี่ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อที่น่าจะหอมมากเลยขอดมหน่อยสิ เอา body wash มาดม เป็นการล้างมือด้วยเลยไหนขอดมหน่อยสิ อุ้ยอันนี้ก็คือ นี่เนี่ยดูมีที่แบบทำให้น้ำมันระบายได้ น้ำแรงมาก ไหนขอดมสิ หอมมากเลยค่ะ หอมที่สุด ดูสิ หอม accessory มันก็หอมมาก แต่ว่าเราล้างไปแค่นี้ก่อน แล้วเราไปดูห้องข้างๆนี้ก็คือเป็นห้องส้วมนะคะ ห้องส้วมก็คล้ายๆ ห้องด้านหน้า ก็สรุปได้ว่า อุ๊ย ขออภัย สรุปว่าห้องนี้เราสามารถปวดอึพร้อมกันได้สองคน <laughs> เขามีห้องน้ำตรงนี้กับห้องน้ำข้างนอกด้วย ไหน มีอะไรประทับใจห้องนี้คะ ประทับใจอะไรความกว้างไง ความกว้างของมัน แล้วก็ไฟ แล้วก็วิว วิวมันเป็นพาโนรามามากๆ ไม่เชิงพาโนรามาสิ มันแบบ เพราะว่าความที่แบบว่าหน้าต่างมันบานใหญ่อะมันทำให้รู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้นไปอีกอะใช่ไหมคะ โอเค ก็น่าจะขอจบการรีวิวเท่านี้ละค่ะ